เหลืองอารามเต็มป่าเลยค่ะ อยากกลับบ้านก็อยาก <laughs> ต้องไปนั่งทำความสะอาดอีกนะคะทุกคน จะเห็นเพื่อนๆเขาเก็บแล้วก็ทำความสะอาดไปด้วยเนาะ มันต้องใช้เวลานานมากเลยนะ เจ๊นะเก็บไปแล้วเจ๊ค่อยๆทำความสะอาดไป วันละนิดวันละหน่อยค่ะ ไม่ได้ทำทีเดียวเนาะ เพราะตากแห้งเอาไว้แล้วค่อยๆตัดไปทีละหน่อย ช่วงนี้แดดดีอยู่ค่ะ เห็ดมันก็จะไม่เสีย ถ้าตากแบบวิธีของเจ๊นะ มันจะไม่เสียค่ะ ทุกคนดู ดูค่ะเยอะมาก ดู เยอะ เยอะมากค่ะทุกคนดู เลี้ยวเลาะเข้าไป ถ่ายให้ดู ว่ามันเยอะขนาดไหน แล้วดอกก็สวยงามมาก ดอกสวยมากทุกคน ดู ดูนะ เห็ดเหลืองทั้งนั้นนะคะเนี่ย เห็ดเหลืองทั้งนั้นค่ะทุกคน นี่ดู นู่นนะ ป๊าด ดูไฮไลท์ ป๊าดไหม ดู ดูทุกคน ดูอะ ดูอะ โอ้ย ดู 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 โอ้ย ขออนุญาตถ่าย แบบหนักหน่วงให้ดู โอ้ย แต่อันนั้นนะ อันนั้นมันแห้งหมดแล้วค่ะทุกคน นี่ค่ะดู ดู ดูเยอะมาก เยอะมากนู่น ข้างบนนู่นอีกค่ะนู่น นู่นอีก โอ้ย เห็ดเหลืองทั้งนั้นทุกคน นู่นอยู่นู่นอีก นู่นเต็มเลย เดี๋ยวเจ๊พาไปดูค่ะ ไปค่ะเก็บค่ะ เก็บกี่ชั่วโมงเนาะถึงจะหมดเนาะนี่ ไม่รู้ ตอนนี้ เก็บกองอย่างเดียวเลยค่ะ โอ้ย เจ๊เข้าใจแล้วคนที่แบบเขาเจอเห็ดเยอะๆเขาเก็บกองเงินก่อน <laughs> เจ๊ก็เป็นเหมือนกันนะคะทุกคน โอ้ย ตายแล้ว มาเน้นสองดอกนี่กันค่ะ โอ้โหสวย สวยมาก สวยค่ะทุกคน บังเงา สุด นี่ค่ะทุกคน เจออีกแล้วเยอะมาก นี่อีกกลุ่มหนึ่งนะ กลุ่มนั้นยังไม่ได้เก็บนะคะ พอดีเห็นไกลๆก็เลย เดินมาที่ไกลๆก่อน ก็เลยทางนั้น มันเป็นทางเดินกลับบ้านก็เลย เก็บไว้ก่อนแต่เผอิญมาเจอกลุ่มนี้อีกโอ้โห ทุกคน เจนี่ได้อยู่ในป่าเลยแหละ ทุกคนดูนี่ พาด อย่าว่าเจ๊พาเดินดูเลยเนาะ ขออนุญาตแล้วกันเนาะ พาทัวร์เลยทุกคนดู เยอะมากดู พาด ยังจริงทุกคน นู่นข้างบนนู่นอีก นู่นนะเหลืองๆนะ พาด พาดทุกคนดู ดูทางนี้ค่ะ แล้วเจ๊จะไม่เดินต่อแล้วเจ๊จะอยู่แถวนี้แหละ เสร็จแล้วเจ๊ก็จะวนกลับบ้านทุกคนเพราะว่า ตะกร้าล้นแน่ๆเพราะว่า เจ๊น่ะลืม เจ๊เอาถุง ไปไว้ที่รถเรียบร้อย <laughs> ผิดพลาดทางเทคนิคค่ะ นี่ดูค่ะทุกคนโอ้เยอะมาก พาด อันนี้ พาเดินดูเลยนะคะทุกคน โอ้ใจสั่นเลย เยอะเกินนู่นทางนู้นอีกปาดเถอะ เยอะจริงๆค่ะทุกคนปาดดูนี่ นี่ค่ะทุกคน พอเยอะมากตะกร้าอยู่ไหนไม่รู้ค่ะ เอาตะกร้าวางไว้แล้ว เดิน หลงตะกร้าซะเนาะบัดนี้ ป้าทุกคนมีอีกไหม ว่าจะไม่เดินต่อแล้วนะเดี๋ยวเจอ ถ้าเดินต่อนี่เจออีกแน่นอน เดี๋ยวค่อยมาวันหลังกับฝรั่งค่ะ อุ้ยสะดุด อันนี้บังเอิญเดินมาเจอนะคะเนี่ยเห็ดนี้ ป่าเนี้ย คือ เรื่องของเรื่อง เดินหลง เดินหลงทะลุไปอีกฟากหนึ่ง แล้วตะเกียกตะกายขึ้นมา นู่นค่ะทุกคนเหลืองๆนั่นนะ นั่นเห็นไหมคะ นี่ นู่น ไปค่ะ ไปเก็บกันค่ะ ป๊าดเก็บเมื่อไหร่จะหมดทุกคน ตายแล้ว โอ้ย ไม่น่ามาคนเดียวเลย เจอเห็ดซะเยอะเลย ดูค่ะทุกคนดูอะ อย่าว่าเจ๊พาเดินดูเลยเนาะ ขออนุญาตแล้วเด้ พาเดินชมเลย นี่ดู เยอะมาก ทุกคนเยอะมาก เยอะจริงๆอันนี้จะลงเป็นคลิปเดินทัวร์ป่าเห็ด ให้ดู <laughs> เยอะมากทุกคนดู ดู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 ข้างต้นนี้ ดู ดูอะ เดี๋ยวจะว่าโม้อีก <laughs> เดี๋ยวจะว่าโม้อีก <laughs> เดี๋ยวเจ๊จะตัดต่อ คลิปแบบกระชับให้ดูทุกคน หลายๆท่านก็แบบอยากให้เจ้แบบตัดต่อให้ แบบเห็นแต่ตอนเก็บอะไม่เห็นตอนเดินอะ เดี๋ยวจะทำให้มันใช้เวลาค่ะทุกคน คลิปแบบนั้นใช้เวลามากนู่นทุกคนโอ้เยอะมากเราต้องลงไปดู เยอะมากเห็นตะกร้าแล้วทุกคนเขายังชั่ว โอ้ย เก็บปลานี้กลับบ้านเลยค่ะทุกคน ใช่ว่า เก็บเสร็จตรงนี้เมื่อไหร่จะเสร็จไม่รู้2 ชั่วโมงเสร็จหรือเปล่า เยอะเกิน แล้วก็ เอาไม้ตั้งกล้อง ไปไว้ที่รถด้วยนะเจน่ะ ตอนแรกว่าจะไม่เข้ามาแล้วค่ะทุกคนทีนี้ แวะเข้าป่า แล้วก็เดินหลงเข้ามาเลย โอ้ยทุกคนดู เหลืองอารามมาก พาด ไปค่ะจัดการเก็บค่ะ บางทีก็ไม่ได้ถ่ายให้ดูนะคะทุกคน รีบเก็บ <laughs> รีบเก็บ รีบเก็บเกิน เฝ้า ไม่ได้รีบขนาดนั้นหรอกค่ะทุกคนแต่ว่า มันเยอะต้องรีบเก็บค่ะ นี่ คิดถึงฝรั่งเลยทุกคน ฝรั่งทำงาน ฝรั่งเนี่ยแบบนี้คลานเก็บเลย คลานดีเหลือเกินเจ้านั้นอ่ะ โห <laughs> นางคงกรี๊ดอะทุกคน ถ้าเห็นขนาดเนี้ย นางกรี๊ดแน่แบบเนี้ย เดี๋ยวถ่ายรูปไปให้นางดู <laughs> โอ้โห ขาก็ย่ายใหญ่แต่ว่ามันไม่ค่อยสวยแล้วเนาะ โอ้ย อุ้ย โอ้ย เจ๊ก็คลานพอเจ๊แล้วค่ะทุกคน ดูค่ะทุกคน ได้ยินเสียงสัตว์ป่าด้วย น่าจะร้องเรียกหาลูกมั้ง ตาก็มองหา หาดูว่าลูกเขาอยู่ไหน น่าจะตัวมูดอะค่ะทุกคน เราต้องส่งเสียงให้เขาได้ยิน ว่าเราอยู่นี่ เขาจะได้ เดิน เข้าไปป่าลึกๆ มันเริ่มบ่ายๆแล้วเขาจะเริ่มออกหากินอะทุกคน เนาะ ตอนขึ้นมาเห็นสองดอก เก็บไปเก็บมาเจอเป็นกอง โอ้ ดูมันอยู่ใต้มอสทุกคน รื้อมอสดูหน่อย โอ้โห เก็บไม่วัดไม่ไหวค่ะทุกคน รอบนี้ ไปค่ะ พยายามไล่เขา ไม่ได้ยินเสียงเขาแล้วแหละ แต่เขาน่าจะเงียบอะ น่าจะเงียบซุ่มอะไรอย่างเงี้ย โอ้ย รีบเกิน ดึงดอกเห็ดแตกหมด ดีนะเขาส่งเสียงให้เจ๊ได้ยินก่อน เขาน่าจะเรียกลูกเขาน่ะ หาไม่เจอ ตะกร้าเริ่มหนัก เห็นถุง ใบน้อยมาก็เลย เอาใบน้อยมาเก็บแล้วเอาไปเทใส่ตะกร้า <laughs> ตะกร้ามันเริ่มหนักทุกคน ตะกร้าที่เจ๊หิ้วมามันใหญ่มากนะคะ โอ้ยบางที่ก็แห้งมันก็เก็บไม่ได้ทุกคน ก็ต้องปล่อยไว้เนาะ เสียดายมากเลยทุกคน กลุ่มใหญ่มากเลย มันแก่ โอ้ อันนี้ได้อยู่ อันนี้แก่หมดเลยจ้ะ เสียดายมาก สัตว์ป่ากับคนก็เจอกันก็ตกใจ โอ้ โอ้ นู่นค่ะทุกคน โอ้ย ระแวงสัตว์ป่า <laughs> ระแวงไอ้ตัวมูดอะตัวใหญ่ๆทุกคน เจ๊ไล่เขาไปน่าจะไปไกลแล้วแหละ ไม่เห็นตัว ได้ยินแต่เสียงใส่เขาแอบอยู่ข้างๆต้นไม้ทุกคน ตัวเขาใหญ่นะ แต่เขาแอบได้แบบ สนิทมากทุกคน อำพรางได้ดีมาก ตัวมูดเนี่ย ไปค่ะทุกคน เจ๊จะเก็บกลุ่มนี้เสร็จเจ๊กลับบ้านแล้วค่ะทุกคน มันเยอะแล้ว ล้นตะกร้าแล้วค่ะ เก็บไม่ได้แล้ว เสียดายไม่ได้เอาถุงใหญ่มา เสียงลม เสียงลมมันทำให้ต้นไม้สีกัน ข่อยก็ตกใจเบิด แบบนี้ อยากได้แบบว่าเสียงนกเป็นเพื่อนอะ <laughs> นกก็ชอบร้องเนาะ นู่นค่ะต่อค่ะ โอ้โห ดอกสวยมากค่ะทุกคน กลุ่มนี้ ที่เจ๊ถ่าย อันนั้นอะ ถ่ายไฮไลท์ให้ดูเยอะๆอะ แล้วก็ไม่เก็บเลยนะ ทิ้งไว้ก่อนเพราะว่าตะกร้ามันจะหนักเนาะก็เลย เดินไปเก็บที่ไกลๆก่อน แพลนนิดหนึ่ง เจ๊ยังเก็บไม่หมดนะคะทุกคนข้างในอะ เดี๋ยวค่อยมาซ้ำใหม่ เก็บดอกน้อยๆไว้ คราวหน้ามาจะได้แบบ มีเก็บอีกจ้า โอ้โหอันนี้แก่แล้วค่ะ เก็บไม่ได้ โอ้ยกว่าจะหิ้วกลับไปได้อีกนะคะทุกคน ไกลเหมือนกัน ไกลมากป่านี้ กำลังนั่งนึกอยู่ว่า จะเดินออกจากป่า ทางไหนตรงไหนเนาะ เพื่อนๆบอกว่าเอาที่หลังเอาตะกร้าใหญ่ๆมานี่ใหญ่มากนะคะตรงนี้หนักด้วย10 กิโลได้ค่ะ นู่นอยู่ข้างบนนู่นอีก ตายแล้วล้นตะกร้าสำคัญคือเราจะเอากลับไปยังไงนี่แหละ เนี่ยดูเห็ดก่อน เยอะมากค่ะ ไปค่ะ เก็บจะพยายามเรียงให้สวยๆ โอ้ยไม่น่าหลงมือเอา เขาเรียกอะไรนะ ว่าจะไม่เดินเข้ามาลึกไง แล้วก็หลงเข้ามา ถุงถึงก็อยู่ที่รถโอ้ย ไม่ได้เรื่องเลย คือตะกร้านั้นมันเต็มแล้วค่ะทุกคนเจ๊ก็เลยเอาไปไว้ที่รถ แล้วก็ จะแวะในป่าแป๊บเดียว แล้วก็จะกลับดูแป๊บของเจ๊สิ ล้นอีกตะกร้าหนึ่งละ แต่ก็ดีใจที่เจอเยอะค่ะทุกคน โอ้โหดูอันนี้ โอ้โห ยาวมากค่ะ เรียงสวยๆ เวลาเดินลง ภูเขานะมันจะตกทุกคน โอ้โห สวยมากค่ะ สงสัยจะต้องซ่อนกระปุกน้ำไว้ที่นี่ค่ะที่ป่า เก็บไปเก็บมา ลืมเอาตะกร้ามาด้วย เก็บกองไว้ก่อน โอ้ย ว่าเก็บกลุ่มแรกแล้วจะกลับบ้านนะทุกคน เดินมาก็เจออีก เดี๋ยวนะเราต้องแบบพยายามหาทางเก่าเดิน เพราะว่า ทางเก่ามันเก็บเห็ดหมดแล้วอะค่ะ จะได้ไม่ต้องเจอเห็ดอีกเนาะ ไม่งั้นเราก็จะเก็บกันอยู่นั่นแหละ ไม่ถึงบ้านสักที จะทิ้งก็ยังไงอยู่ทุกคนไม่รู้เมื่อไหร่จะได้มาอีก นู่นค่ะ อยู่ข้างบนนู่นอีกเปิ้งแน่น่ะ ปาด เริ่มสงสารตะกร้าแล้วค่ะทุกคน ล้นแล้วล้นอีก เนี่ยถ้าเรามาอาทิตย์หน้านะ แก่หมด ไม่ได้แน่นอน นี่ดอกกำลังสวยเลยค่ะ เก็บไว้ค่ะ โอ้ยเจ๊กำลังคิดว่า เจ๊จะเก็บดี ตาย โอ้ยคิดไปตก คัดเอานะคะทุกคน ตรงแห้งก็จะไม่เอาไปนะคะ เอาไว้ให้เขา แพร่เชื้อ ต่อตอน หน้าเฮิร์สอะค่ะ หน้าใบไม้ร่วงอะ โอ้ โหทุกคนดู ขนาดนี้เลยนะ ป๊าด มันไม่ไหวนะแบบนี้ตะกร้ามันล้นจริงๆมันเอาไปบ่ได้ เอาไปบ่ได้อีหลีด้วยช้า นี่ค่ะ โอ้ย เลือกเอา เจจะพยายามแบบ ไม่มองไกลละ กำลังคิดอยู่ว่าทางกลับบ้านอยู่ทางไหน คิดด้วยนะ ไม่ใช่ไม่คิดนะคะทุกคน หาทางกลับบ้านค่ะ ป่านี้ไม่เคยมา ถ้าป่าไหนไม่เคยมานะทุกคน มันจะเจอเห็ดเยอะมากเลย ไปค่ะทุกคนกลับบ้านจริงๆละ ไปค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการชมคลิปนะคะ อาจจะพูดเยอะไปบ้างหรือไม่ได้พูดเลยก็ต้องขออภัยค่ะ บ๊ายบายนะคะขอบคุณทุกการติดตามและการ รับชมคลิปนะคะ สวัสดีจ้า